สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาด เอส ซี สายใต้นะครับ วันนี้ก็ผมก็ นะครับให้เช่า รับรับเช่าพระเครื่องแล้วก็ จัดหาวัตถุมงคลนะครับพระเครื่องทรัพย์สินมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับทั้งทั้งสองคนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เราได้พระอะไรเดี๋ยวจะลง ลงคลิปให้ดูนะครับ บ๊ายบาย
นี่ก็เป็นพระ ที่ผมเช่ามาได้นะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นพระที่ยอดนิยมนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ลูกค้ามหาเศรษฐีได้เช่าไปแล้วนะครับ เป็นพระสวยที่หายากนะครับ แล้วก็ราคายัง ออกต่อแล้วมีกำไรด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ นิยมสองโค้ดนะครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่ฟั่นรุ่นที่สามสิบนะครับ เนื้อฝาบาทเลี่ยมเก่าคลาสสิกสุดๆ สวยมากๆเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ กายทิพย์เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเหรียญวัดปากปลาหลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้อนวโลหะพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้ สวยๆเก็บแล้วมีกำไรแน่นอนนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ